โอ้ยพี่น้อง น้ำตาแตกแล้ว
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องสวบ channel มื้อนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วพี่น้อง มื้อนี้เราจะมากินตำหอยเชอรี่ครับ นี่พี่น้องหอยเชอรี่เฮา เฮ้ย น้อยๆน้อยใหญ่ครับผสมกันครับ โอ้มาแล้วพี่น้อง แขกบ่รับเชิญครับ <laughs> มาอีกแล้ว เอาบ่เป็นหยังครับบ่ว่ากันดอก ช่างเพิ่น อันนี้ผักกับก็นี่บักเขือครับ บักเขือ อันนี้บักเขือหยังแหน่บักเขือแหล่บ่เพิ่นเอิ้นบักเขือแหล่บ่ อันนี้ก็บักเขืออิหยังบ่นี่พี่น้องบักเขือใหญ่บักเขือแหล่ใหญ่ <laughs> ไปคงกับคอมเมนต์มาได้เด้อครับว่าเอิ้นหยังแหน่ อันนี้ก็หน่อไม้ครับ หน่อไม้ดองว่าซั่นนี่ เฮ้ยหน่อไม้ดองพะนะหน่อไม้ต้มพี่น้อง หน่อไม้ต้มเด้อ อันนี้ผักนักมวยคือเก่า ผักกาดผักกาด บักแตงก็มีครับมื้อนี้อันนี้จะเป็น อันตำตอนตำนะพี่น้อง อัน ชีหอไอ้หยังชีหอมเออ ชีหอมพี่น้อง ตอนตำก็สิเอาใส่นะสิเอาใส่หั่นใส่กับผักชีไปเรื่อยหรือว่าไอ้หอมเปรย์บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง เอา วัตถุดิบตำครับก็มีใช่ละ นี่พี่น้อง วัตถุดิบตำเฮา บักพริกครับอู้หลายแฮงพี่น้องผม สู้ตายครับมื้อนี้กินเผ็ดยอมกินเผ็ดครับ หกสิบสองเม็ดผมนับได้หกสิบสองเม็ดพี่น้อง แล้วก็มีอันนี้ เขือเทศนะ อันนี้ ไอ้กระเทียม มะนาวบักนาว หัวจิงไคร้หรือว่าตะไคร้หั่น ตะไคร้หั่นเอาพี่น้องเดี๋ยว เข้าไปตำกันเลยครับ ตักครับบัดพี่น้องเอ้ยอยากนำบ่หมู่เจ้าบัดนี้โคกบักไงพี่น้องเฮ้ยคือน้ำย่อยหยาดหยาดพี่น้องเอ้ยเอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องน้ำลายแตก หัวหน่อยหัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเอาอีกแล้วเมนูนี้เอาอีกแล้วพี่น้อง เด็ดครับเด็ดเด็ดแห้งมาเลย ทั้งเด็ดทั้งเผ็ดคัก <laughs> ซ้ำผมถือว่าเผ็ดคักอยู่ได้พี่น้องซ้ำนี่ผู้อื่นอาจจะบ่ปานใดครับ เอาละเปิดเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปกินกันเลยครับบัดนี้
หาครับพี่น้องเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนกินก็คือเก่าครับพี่น้อง สุรสน้ำ สุรสน้ำคือเก่าพี่น้อง อ้าพี่น้องเอาเลยครับ เฮ้ย ผลดองว่าปั๊บ ได้แล้วฟ้าปิดบัน ลุยเลยพี่น้อง อันนี้ หอย หอยข้อโทษพี่น้องหอยข้อโทษ หอยซอรี่ หอยเชอรี่พี่น้องหอยเชอรี่ เอา โว้ยพี่น้อง ต้องไม่ขอเฮีย ต้องไม่ขอเฮียลงโอ่ง เอาสร้างมันเป็นยังบ่เป็นยังพี่น้องบ่เป็นยัง เอา สอนบ่มีพี่น้องอยู่ทงให้ตรงนะสอนบ่มีนี่เห็นบ่พี่น้องหวยใหญ่ เดี๋ยวสิกินแห้งๆเลยให้มื้อเจ้าได้ยิน ให้มื้อเจ้าหิวนำ <laughs> เอาพี่น้องสวบคำแรกครับ สวนกันเด้อเพื่ออยู่ไกลอยู่ไกล เอา อืม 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 กรอบแห้ง เข้ากันดีอยู่พี่น้อง อืม อืม ใหม่หวานหวาน อืมโอ้ มันแซ่บอยู่ครับ มันมีข้าวเหนียวด้วยพี่น้องมื้อนี้ แต่สิกินได้บ่ไร พี่น้องรุ่นนี้ครับ <laughs> สวบ อืม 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 มะเขือ อืม อืม เข้ากันดีดีมื้อนี้ อืม มื้อนี้สิ บ่ค่อยเว้าหลายเด้อพี่น้อง สิพยายามให้ กินให้หมู่เจ้าอยากซื่อ อืม หอยนุ่มๆพี่น้อง อืมยำกรึบๆเลย คักอีหลี ห่อ เดี๋ยวห่อใส่ ผักนักมวยครับจักหน่อย ผักกาดผักกาดนี่อื้อคำใหญ่ๆพี่น้อง ได้บ่น้อเนี่ยอืม <coughs> โอ้ย <coughs> เผ็ดแล้วพี่น้อง <coughs> ว้า โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องกัน บักพริกขึ้นดังพี่น้องนี่ มาเด้อมากินนำกันครับ มาพี่น้อง แมงวันก็หลายพี่น้องมื้อนี้ หลายคือเก่า บ่หลายบ่แซ่บถ้าบ่หลายบ่บ่แซ่บพี่น้องนี่โอ้น้ำย่อยยาใจเห็นบ่ เออ เบิดแมงมัน อื้ออื้อ อือ ว่าสิบ่เว้าหลายก็ได้เว้าคือเก่า อือฮึ โอ้ เขาดีให้พี่น้อง หอยเชอรี่ หอยใหญ่ๆน้อยๆแหน่ก็มี อืมเอาพี่น้อง อืม ลองมะเขือ อืม มันหยาบเลยล่ะ <laughs> มะเขือยังบุเพียง ก็เหม็นมาบอกเลยมะเขือยัง ผมมุงจะคือ โอ้บักพริกยังข้าวอยู่พี่น้อง <coughs> ข้าวอย่างอยู่ สดหนักมันพี่น้อง คำใหญ่ๆคือเก่า สวบจงสวบคำใหญ่ๆพี่น้องสวบ อืม แล้วรับงออืม อืม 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 สุดสวรรค์ชั้นฟ้า ยังมีหอยเชอรี่ว่าซั่น <laughs> บ่เคยกินเลยเลยพี่น้องหอยเชอรี่ ตะกี้บ่กินเลย ซุมื้อนี้โอ้ หาเอาก็งม งมน้ำงม ทะเลหาก็บ่พอมันแพงแฮง นำตลาดก็แพงแพง เดี๋ยวมาห่อบัดนี้ ห่อใส่ผักนักมวย นักมวยนักมวยนะจ๊ะ เฮ็ดสินี้เลยพี่น้องโอ้ยคำใหญ่ๆ เอา ใส่นี่พร้อมพี่น้องอ่า อัน หน่วยบักนาวครับเปรี้ยวบักนาว โอ้ย มันเป็นปุ่มมาโฮมครับเดี๋ยวบัด อืม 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 มึงจะฟังเสียงเหรอ อืม บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง อืม โอ้ คลิปนี้แนะนำให้ใส่หูฟังเลยพี่น้อง ได้รสชาติคักมื้อนี้ บอกเลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ฟังเสียงเด้อบัด อืม กินกับหน่อไม้ครับ หน่อไม้ต้ม มื้อนี้ พิธีรีตองบ่หลายพี่น้อง ผู้ซอยบ่มา มันไปโรงเรียนครับ กำลังกินเดี๋ยว
ก็กินอยู่
ทายอยู่ทายอยู่
ได้อยู่
อืม
โอ้ได้ดู
สิออกจังไดแล้วมันเต็มปากอยู่มันแน่นปากอยู่ คำหนึ่งพี่น้อง
เฮ็ดคักคนว่า มันมาจากไหนอยากกล่องอย่างไม่ยังเห็นคน
โอ้ยอย่าปากอย่าปาก มาทายอยู่ <laughs> เข้าฉากวะ มันเข้าฉากไหม
ไม่
อ๋อ เผ็ดแล้วพี่น้อง เผ็ดครับเดี๋ยว อาย
อ๋อ เออเฮ็ดเด้
ครับ เกลือ
มันคือออก ไอ้เงือเถอะวะ
อืม หวานจ่อยๆ มื้อนี้เน้นกินโซ่ครับ กินโซ่กินเสียงเสียงยำอืม
ไม่แต่เสียบเลย
เหงื่อพี่น้อง อืม สดน้ำพี่น้อง อืม
โอ้ยจับจับ
ว่าลุงครับ มาลุงหยานะ ขอมากินน้ำ ว้า เผ็ดกักพี่น้อง โอ้ โห เผ็ดแห้งพี่น้อง เอาแล้ว คือจังสิบ่เผ็ดในตอนแรก โอ้ ก็บ่กล้าซดน้ำแล้วบัด ขอโทษด้วยครับ อืม กรอบกรอบเครือ ร่มเย็นดีครับบรรยากาศ ผัดเสื้อเสื้อ มันจะนอนเป็น มันจะนอนเป็นที่ดี หอมอิ่มเลยพี่น้อง พี่น้อง ต่อครับ มื้อนี้พักต้องมีการพักเด้อมื้อนี้พี่น้องเฮ็ดแฮง พักกินน้ำว่างั้น โอ้ย ลาบลาบพี่น้องพริกพริกหกสิบหกสิบสองหน่วยผมนับ โอ้ยว่าสิบ่เผ็ดเด้อตอนแรก <laughs> คลิปนี้แนะนำใส่หูฟังเด้อพี่น้อง ให้ฟังพยายามเน้นเสียงกินครับ อืม เฮีย หน่อไม้ อืม บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง โอ้ยกินได้นี่ล่ะหอยเชอรี่ คักอีหลี บ่ต่างกันเลยกับของอื่น อืม ห่อผักกาดจักหน่อยครับผักกาดด้วยใหญ่ๆอันใหญ่ครับ กาดใหญ่ครับ ว่ามันก้านตันพี่น้อง ปุ่มยัดโดพี่น้องปุ่มยัด ปุ่มยัดปุ่มยัด อืม อืม มื้อนี้อากาศดีดี <coughs> ท้องฟ้าแจ่มใส ได้ยินบ่พี่น้อง เสียงยำ หัวใหญ่ อือฮึ อือฮึ หน่อไม้ อืม หน่อไม้หอมแฮงอืม เผ็ดคักพี่น้อง เก็บอาการอยู่ โอ้ย เดี๋ยวผม สิบ่ไปเลยพี่น้อง ขอคำสุดท้ายเด้อครับ ขอโทษขออภัยเด้อไป คลิปนี้ขอโทษขออภัยครับโอ้ เอาอย่างฮึ อืมเนาะ เนาะ คำสุดท้ายครับ อืม อืม โอ้ เว้าหลายบ่ได้พี่น้อง มันเผ็ด ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่ง แนะนำใส่หูฟังเลยพี่น้อง คลิปนี้ ใส่หูฟังฟังเสียงหย่ำเสียงเคี้ยวโอ้ยหวานจ่อยๆ อยากนำข่อยเด้อหมู่เจ้า เอาครับขอลาเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเด้อพี่น้องมันจะมีกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกดให้เด้อพี่น้อง กระดิ่งกดติดตามกดไลค์ให้เด้อ คอมเมนต์ได้ครับ แนะนำ อิหยังก็บอกมาได้พี่น้อง รับชมทุกข้อความครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับที่เสียเวลาเข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฮ่าเผ็ดแฮงพี่น้อง ขอลาครับสวัสดีครับ